<laughs> ในสุดวันที่เรารอคอยก็มาถึงแล้ววันที่อ้อมจะเผลอไม่ทันระวังตัวแล้วเราก็จะมาแกล้งอ้อมด้วยการแปลงร่างเป็นเจ้าโถส้วมสุดฮิตตอนนี้กัน <laughs> รับประกันเลยว่าอ้อมต้องตกใจจนอึราดแน่ๆเลย <laughs> โอ้ยท่าทางจะกลิ่นน่าดูไปละถ้าอย่างนั้นก่อนอื่นนะเราต้องแอบย่องไปดูหน้าเขาก่อนนะว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นี่เลยเป็นเจ้าแพนด้าแดงก็แล้วกันอยู่ไหนหน้าอยู่ไหนหน้ากี้ยังเห็นแวบๆอยู่แถวเมืองเลยนี่นะเฮ้ยนั่นไงเจอแล้ว <laughs> แอบตัดต้นไม้อยู่เหรอ
เฮ้ยอะไรวะแป๊บ
เฮ้ย แอบตรงนี้ดีกว่า
เฮ้ยเห็นนะ
นี่ไงเจอไก่บิ๊บบิ๊บไง
ไอ้เจ้าแพนด้าแดงไอ้นายมาจากไหนอ่ะ
แพนด้าแดงเขาลังปิ๊บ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 รู้จักป่ะ
นายหลงมาเหรอแล้วพ่อแม่ของนายอยู่ไหนอ่ะ
นี่แน่นี่ปลาใส่นี่แน่เอาแมลงไปกิน
อ๋ออ๋อมึนอ๋อ
<laughs> แล้วอ้อมจะต้องหลงในความน่ารักของแพนด้าแดงเขาต้องติดกับเรา
นี่นายเล่นไก่บิ๊บบิ๊บกับมุมแมลงด้วยเหรอ เฮ้ย นายมันลูกเต้าเหล่าใครเนี่ย
<laughs> ตามมาดิตามมาดิตามมาดิ
พ่อแม่ของนายอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ย ปลามัวเหรอนี่ได้การละนี่เราโดนบ่อยอันนี้นะนี่แน่นี่แน่นี่แน่
นี่มาอยู่ด้วยกันนะเฮ้ย
นี่ปลาเลยนี่นะ <laughs> เป็นไงล่ะวัวเมาเลย
ไอ้เจ้าเลดแพนด้า นี่นายเป็นเด็กเกเรนะรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้เกเรแล้วจะทำไมอ่ะ
นี่เวลาเจอวัวกับแกะเขาต้องเลี้ยงแบบนี้เขาต้องให้ฟางน้องเขากิน
อะไรใครเขาเลี้ยงกันแบบนั้นนี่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 ต้องหลอกเขาก่อนนะนี่เลยป๋าไปทางโน้นเลย
เฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ยระเบิดโอ้พื้นพังหมดเลยอ่ะ
เรียบร้อยติดกับเราแล้วนี่แหละตอนนี้แหละ
โอ้ยต้องไปซ่อมพื้นอีกอ่ะ
นี่แหละเจือนให้หมดเลยนี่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 อ้อมกลับมาอ้อมต้องตกกระจายแน่เลยมันหายไปไหนหมดแล้วก็เสกวัวแดงลงไปด้วยที่ต่างว่า
อะไรของนายเนี่ย เจ้าแพนด้าแดงนี้มันแปลกๆนะเนี่ย
สัตว์เลี้ยงทั้งหมดอ่ะกลายร่างเป็นวัวแดงแล้วนะแล้วเราก็แปลงร่างเป็นวัวแดงด้วยดีกว่าอ้อมจะได้หาเราไม่เจอ <laughs> ไหนมายัง
เห็นแล้วกลุ้มใจจริงๆสงสัยว่าต้องเลี้ยงเด็กเพิ่มมะเนี่ย
ไม่ไปนานจังอ่ะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แต่เราก็ไม่เคยเลี้ยงลูกเล็กแพนด้าซะด้วยดิเฮ้ยเดี๋ยวกันนั่นมันวัวแดงนี่นะแล้วทำไมอยู่ดีก็กลายร่างเป็นวัวแดงหมดเลยอ่ะ
<laughs> ตกใจอะดิตกใจอะดินี่เอาคลี่ไปดิคลี่ใส่เลยคลี่เยอะๆไม่อะนี่เลยคลี่เลยคลี่เข้าไป
ต้องเป็นฝีมือของเจ้าเลดแพนด้าแน่ๆ เลย โอ้ยมีขี้ด้วยเหรอ
<laughs> เป็นยังไงล่ะหอมหวนชวนดมหรือเปล่านี่อ่ะนี่แน่
ทำไมขี้นายมันสีแดงๆอ่ะเอาขี้เป็นดอกเห็ดเลย
โอ้โหคลี่จะหมดตัวแล้ว
อุดที่พื้นได้ด้วย
ไม่นะนี่เราต้องสร้างความโกลาหล
ฮะ ของ
นี่นะ
พังของพัง
ออกไป ทุกคนกระจายตัวสลายโต
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมวอมประท้วงเกิดอะไรขึ้นน่ะพวกนาย
<laughs> ตกใจดิตกใจดิ
กลับเข้าบ้านเราไม่หรอมีหวีดให้กินนะ
ไปดีกว่าไปเบาๆนะ
เฮ้ย อย่าเพิ่งแยกทางกันดิโอ้ยเราเนี่ยละนาดหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยก่อนไป ทิ้งของขวัญไว้ให้เขาหน่อยแล้วกันนะ
โอ้ยแถมยังมีขี้สีแดงๆไว้ให้ด้วยขี้เห็ดหรือเปล่าเนี่ย
นี่เลยเอาไปเยอะๆเยอะๆนี่เหลือสัก20 ลูกมาเลย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรซื่อๆอะไรซื่อๆฮะ
ฮ่าฮ่าไปแล้วจ้า
ระเบิด ระเบิด
โอ้โหกระเด็นกระเด็นโอ้โห
ฮะ ใครทำเนี่ย
โอ้โหโอ้ยเล่นแรงไหมปะเนี่ย
โอ้บ้านพังเลย
โอ้โห
บ้าน
มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
เราจะพังไหมเนี่ยเฮ้ย
โอ้ไหนดูดิว่าแย่จังไม่โดนบ้านนะ
โชคดีบ้านไม่พังโอ้ยใครนี่มือบอลชะมัดเลยเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยของพังหมดเลยเนี่ย
แต่มาแปลงร่างดีกว่านี่เลยทางเราต้องเริ่มแผนการชั่วร้ายกลายเป็นส้วมทองคำ <laughs> หุบหัวได้ด้วยนะเดี๋ยวอันจะตกกระใจตกกระเถนตกเก้าอี้ตกส้วมแน่ๆเลยบอกเลยจ้างให้ก็หาเราไม่เจอหรอกน่า รวบรวมพลพรรคโถส้วมมาบุกบ้านอ้อมกันดีกว่าอยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ยดูดิเพิ่มงานให้อยู่อีกแล้วอ่ะคิดว่าว่างมากไงเนี่ยดูดิ
ยังอยู่ที่บ้านหรือเปล่านะ เฮ้ย อยู่นั่นเองอะ
ต้องมาจัดระเบียบบ้านใหม่หมดเลยอ่ะ
อ้าวจะไปไหนอะ
โหยิ่งเหนื่อยอยู่อยากจะพักบ้างเนี่ย
เฮ้ยไปหาของเหรอ เฮ้ยตอนนี้แหละได้การละโอกาสเหมาะมาแล้วกระดึบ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 
ไปหาของเพิ่มก่อนนะแล้วกลับมา
ฮ่า ไม่อยู่วะดิถ้าอย่างนั้นตอนนี้ต้องรีโนเวทบ้านให้อ้อมซะหน่อยนะนี่เลยแต่งบ้านเยอะๆนี่เปิดน้ำทิ้งไว้ด้วยให้เปลืองค่าน้ำค่าไฟ
หวังว่าคงจะไม่เจออะไรอีกนะ
<laughs> เอ๊ะบ้านนี้มันจะโล่งไปหน่อยนะวางโถส้วมวางอ่างอาบน้ำไว้ให้เยอะเลยละกันนี่เลยเอาวิทยุด้วยเผื่ออยากเข้าส้วมไปฟังเพลงไปนะนี่เลยเอาโถส้วมเยอะๆเพราะวันนี้เป็นวันแห่งโถส้วมเดย์นี่เลยจัดไปอย่าให้เสียนี่ชักโครกเลยให้เต็มบ้านเลยนี่มีทุกรุ่นทุกแบบเลยนะอยากซื้อก็มาที่นี่นะอย่างกับโชว์รูมส้วมเลย <laughs> โถผู้ชายก็มีอ่าฮ่าเรียบร้อยนะ <laughs> รับประกันเลยว่าอ้อมมาถึงอ้อมต้องตาเหลือกแน่นอน <laughs> เยอะเกิน <laughs> แต่อย่างนั้นเดี๋ยวเราแอบวินวอล์กอยู่แถวนี้กันนะคอยดูสีหน้าอ้อมเขาดีกว่าว่าตอนกลับมาเขาจะตกใจแค่ไหนมายังมายังเฮ้ยนั่นไงเห็นแล้วใช่ไหม
โอ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้วเจ้าวัวแดงเป็นไงมั่ง
เห็นว่าเห็นว่า
เฮ้ยตาเถนเฮ้ยอีหยังวะ
เฮ้ยเห็นแล้วดิ
เฮ้ยทำไมบ้านเราเปลี่ยนไปอ่ะ
ตกใจอะดิ
ทำไมบ้านมันเต็มไปด้วยชักโครกนี่มันสมาคมชักโครกวะเนี่ย
<laughs> ดีออกจะได้เข้าตรงไหนก็ได้ไง
ใครเอาชักโครกมาวางเต็มบ้านเลยเนี่ย
ปวดตรงไหนของบ้านก็เข้าได้นะ
โอ้โหเห็นแล้วอยากจะคลี่
เอาเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งปวดดิเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เฮ้ยเอาอันไหนดีล่ะ
แถวนี้มันยังมีคนอยู่
เอาอันนี้ก่อน โอ้โหย
เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าตรงนี้เฮ้ยอื้อหือ
โอ้ ย
กลิ่นเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้อย่าเพิ่งเข้าตรงนี้
อันนี้กดลำบากอันนี้ก็นั่งสบายดีนะ
ทำไมชั่วร้ายขนาดนี้เนี่ย
เอ๊ะ ทำไมไม่มีชักโครกทองคำด้วยล่ะ
เฮ้ยอ้าวงานงอกแล้วเขาสังเกตเห็นเราเนี่ย
ท่าทางมันจะแพงมากเลยนะ นี่ราคาแพงอะ
เฮ้ยเราก็วินวอล์กเยียนแล้วนี่นะ
นั่งได้ไหมนี่มันนั่งได้เปล่าอ่ะโอ้ยกำลังปวดขี้อยู่พอดีเลย
เฮ้ยอย่ามาเข้าตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามาคลี่ทางนี้เคนเดี๋ยว
ทำไมมันนั่งไม่ได้อะ
เฮ้ย เฮ้ยเขายังชั่วหน่อยให้นั่งไม่ได้
แพงซะเปล่านั่งไม่ได้
โอ้ย โล่งอกไปทีนี่เขานั่งได้เขามาคลี่ใส่เราแน่ๆเลยเนี่ยชิวชิวไปนั่งตัวอื่นโน่นตัวอื่นมีเยอะแยะไป
ถ้างั้นเรานั่งข้างๆดีกว่า เฮ้ยถ้างั้นขอนั่งอันนี้แล้วกันนะปรูดโอ้เฮ้ยสบายจัง
โอ้โห ไม่ได้มีความเกรงใจกันเลยนี่เลยวางเพื่อนร่วมส้วมมาหน่อยแล้วกัน
โอ้ ย โอ้ยโอ้ยกำลังปวดพอดีเลยเมื่อวานกินส้มตำปลาร้าเข้าไป
เห็นหรือเปล่าไม่ได้เข้าห้องน้ำคนเดียวนะ
โอ้โหถ่ายดีมากเลย
มีคนอื่นเข้าอยู่ด้วยเห็นไหมเนี่ยหัดอายคนอื่นเขาบ้างสิ
ถ่ายคล่องถ่ายดีมากเลยเขาบอกว่าคลี่สบายมาก
โอ้โห มีเอฟเฟกต์พร้อม
เฮ้ยนี่ไอ้เจ้าโครงกระดูกนี่นายมาคลี่ในบ้านของฉันได้ไงอ่ะดูดิ
เด อะเดเด อะเดเดอะเดเด
อ
เด
ออกไปออกไปนายตายมานานแล้วเหรอเนี่ย
เด ไม่เห็นนะดี ไม่เห็นนะดี
โอ้โหนี่ตายคาโถส้วมเฮ้ยไอ้เจ้าชักโครกทองคำทำไมนายขยับออกมาใกล้ฉันได้ล่ะ
ชวบ นี่เห็นว่าเห็นว่า เฮ้ยไม่เห็นนะด
เฮ้ยทำไมนายขียับได้ดูแปลกๆเนี่ยไม่น่าไว้ใจ
เฮ้ยเริ่มรู้ตัวแล้วเฮ้ยถ้างั้นต้องนี่เลยระเบิดเหม็นเปรี้ยว
ฮะเหม็นโอ้โห
<laughs> นี่เลยจัดไปโอ้โหโอ้โหเราก็โดนด้วยโอ้โหมองไม่เห็น
โอ้โห อะไรเนี่ยนี่มันส้วมระเบิด
เป็นไงน่ะเหม็นเขียวดีไหมล่ะโอ้โหเขียวทั้งจอเลย
แย่แล้วส้วมระเบิดมองไม่เห็นแล้ว
โอ้โหเขียวเขียว
โอ้โหทั้งเขียวทั้งดำเลย
ส้วมระเบิดไม่พอต้องส้วมตันด้วยอ่ะจัดไปนี่แน่นี่แน่โอ้โหส้วมตันีส้วมแตกมาแล้ว
โอ้โห อ แหวะอะไรเนี่ย
โอ้โหน้ำเขียวอื้อเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งไปเลยมาจมน้ำส้วมกันกลับมานี่กลับมานี่เดี๋ยวไปรับ
อ๋อบ้าน เรา โอ้ยบ้านข้าพเจ้า ฮะไอชักโครกทองคำนายเป็นมนุษย์ชักโครกเหรอนายเป็นตัวโกงนี่
ฮัลโหล เฮ้ยเขารู้ตัวแล้วดิ
นายมันชั่วช้า
ก็ดีก็ดี
เดี๋ยวจะไปตามมนุษย์กล้องวิดีโอมาจัดการนายซะเลย
ก็ดีก็ดีก็ดีนี่เราต้องถล่มบ้านเขาให้พังให้ยับเลยนะบอกเลย
โอ้โหแค่นี้แบบว่ายังระเบิดส้วมไม่พอเหรอ
<laughs> นี่เลยเอาให้บ้านส้วมแตกทั้งหลังเลยนี่นะนี่นะ
โอ้ยแย่แล้วส้วม มีแต่โถส้วมชักโครกเต็มไปหมดเลย
อ้าวจะหนีไปไหนอย่าเพิ่งไปสินี่นะจับนั่งเลย
อ๋อ นายปล่อยฉันนะอ๋อไป
<laughs> ได้ข่าวว่ากำลังปวดไม่ใช่เหรอ
โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ปวดแล้วโอ้ยโอ้ยมันตันแล้วมันตันแล้วมันไม่ปวดแล้วมันย้อนกลับแล้ว
โอ้ยอย่าเพิ่งดิ้นดิโอ้ยหนักหนักหนัก เลย
โอ้ยโอ้ยนายอย่ายืดคอมาแหวกเหม็นมากเลยเอาหัวจุ่มลงไปในชักโครกแล้วก็ยืดหัวออกมามันสกปรกรู้ไหม
ตกใจดิ นี่ผาบินดีกว่านี่เลย
โอ้ยซกมกชะมัดเลยนายอ่ะ
ส้วมออนทัวร์
อ๋อทำไมชักโครกบินได้เกิดมาเพิ่งเคยเห็นอ๋อ
เอาตรงไหนดีนี่เลย <laughs> ไปซะแล้ว
โอ้โอ้ทำไมมาทิ้งกันกลางเวหาแบบเนี้ย
อุ้ย ยังรอดเหรอเนี่ย กระดึงกระดีกระดึงกระดี
โอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้วโอ้ยนายอย่าตามฉันมานะ
ไอ้แกงแค่นี้มันยังน้อย
ตัวอะไรเนี่ย
มามามานี่เลยคลี่ใส่เลยนี่นะนี่เอาคลี่ไปเยอะๆเป็นไงล่ะอยากเหม็นเขียวอีกรอบอ่ะ
โอ้มันขี้ใส่ด้วย โอ้โห ยังจะปล่อยขี้อีก
<laughs> อย่าหนีสิอย่าหนีสิกลับมานี่กันโห
โอ้ย
จะหนีไปไหนก็แค่อึแค่นั้นเองอ่ะ
นี่ขี้ไปด้วยเดินไปด้วยด้วยเหรอเนี่ย
ไปดีกว่าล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 า
โอ้โหนี่มันมลพิษชัดๆเลย
แกล้งคนได้มีความสุขจุงเบย
นี่มันอาวุธชีวภาพนี่นะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวต้องเริ่มแผนการช่วยระดับที่2ดีกว่า
อ๋อ ไม่ไหวไม่ไหวเหม็นชะมัดเลย
กลับเข้าบ้านแล้วเหรอ
ตัวเหม็นจริงๆเลย
<laughs> มา
โอ้ย
ถ้าเจอส้วมทองคำแล้วยังขนาดนี้นะ
หนีไปทางไหนดีเนี่ย มีแต่น้ำเน่าๆนั้นเลย
ถ้าเจอตัวนี้แล้วก็บอกเลยอ้อมร้องไห้อึราดแน่นอน <laughs> ได้เลยส้วมคอยาวยาวยืดยาวยืดอยู่ไหนยังอยู่ในบ้านเปล่าเดี๋ยวเจอตดเหม็นเปรี้ยวอีกนะจะบอกให้เจอละเอิร์ธไฟนี่จัดไปแผ่นดินไหวนี่นะ
มาอีกแล้ว อ๋อ
นี่นะนี่นะเป็นไงล่ะ
อ๋อมาอีกแล้วไอ้ชักโครก
เจอแผ่นดินไหวอะไส้นี่ส้วมยักษ์
เห็นมาแต่ไกลเลย
พระสุธากัมมนาถมาแล้วนี่นะ
คอยาวมากเลย มันชักโครกอะไรอีกเนี่ยทำไมคอมันยาวขดกันแบบเนี้ย
เฮ้ยน่าจริงอย่าลงไปในน้ำแน่ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ดูหน้าตามันดิตาเขด้วย
ดึงดีดึงดีดึงดีตกใจอะดิ
โอ้ยนี่นายเป็นชักโครกพันธุ์ญี่ปุ่นหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห
อยากเจอคลี่ปลาใส่ก็เปล่า นี่เต้นโชว์สักหน่อยดีไหม
นายออกมาจากชักโครกได้ไงอ่ะ
<laughs> รับประกันเลยวันนี้อ้อมต้องเข็ดแน่นอนนี่เลยแช่แข็งเลยปรี๊ดปรี๊ด
เออหนาวโอ้ยแข็งแข็ง โอ้ยนายอยู่ในคอห่านได้ยังไงเนี่ยโอ้โหเห็นแล้วแบบโอ้โหนี่ยังจะมาแช่แข็งแล้วอีกเหรอ
อยากมาอยู่ในส้วมด้วยกันหรือเปล่าจ๊ะสาวน้อย
ไอตัวกองไปเลย
เดี๋ยวจับอ้อมเข้าไปอยู่ในส้วมด้วยกันดีกว่า
ชิว ไอเจ้าไหวไหลโอ้ย
<laughs> นี่เลยจัดแช่แข็งแล้วก็นี่เอิร์ธควายใส่กระเด็นเลย
ตัวอะไรวะเนี่ย
<laughs> โอ้ยซากระใจ
โอ้ย คอยาวอย่างกับเป็ดสเลนเฮดอะ
<laughs> อยาก ร้อนละสิมาเดี๋ยวพาให้เล่นน้ำนะ
โอ้ทำไมขยับไม่ได้อะ
ดึงดุยดึงดุยนี่แน่นี่แน่นี่แน่
โอ้ฉกอีกอ๋อ
<laughs> จมน้ำแน่ๆเลย
โอ้ทำไมมันโหดอย่างเงี้ยโอ้ยแย่แล้วทำไมตัวติดน้ำแข็ง
อ้าวไปไหนแล้วเดี๋ยวเพิ่งไปสิโอจะจับลากลงน้ำซะหน่อย
อย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา
อย่าเพิ่งหนีเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อนนี่ไงปาดหน้าเค้ก <laughs> นี่ปลาคลี่ใส่แล้วเอาคลี่ไปเยอะนี่
โอ้สยองสยามกึ๋ย อ้าวไม่เอาขี้มาป้ายกันอีก
ปู พรวดพรวดนี่
เฮ้ยทำไมมันเป็นขี้สีเรนโบว์อ่ะ
<laughs> ว้ากำลังปวดเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเป็นขี้สีเรนโบว์ด้วยเหรอ
อย่าเพิ่งหนีเนี่ย
ขี้ของนายนี่ท่าทางจะราคาแพงนะ
กลับมานี่กันเน่เดี๋ยวพี่เคนจะไปพังบ้านเพิ่มนะ
ไหนขอดูคลี่ของนายหน่อยสิคลี่ของนายนี่ไม่ธรรมดา
กล้าจับคลี่คนอื่นเขาได้ยังไงเนี่ยนี่เนี่ยเอาน้ำคลี่ไป
ฮะ โอ้
เอาไปให้เขียวอือทั้งจอเลยนี่แน่
โห โอ้ โห
จัดเต็มนี่แน่นี่แน่
ทำไมเนิร์ดอย่างเงี้ย นี่มันน้ำอะไรอะ
นี่แล้วก็เอาคลี่ปลูกหญ้าด้วยนะนี่ปลูกต้นไม้ได้ด้วยนะ
มันใช่น้ำจากชักโครกหรือเปล่าอ่ะ
ว้าวสวยจุงเบย
โอ้โห วันนี้เจอส้วมระเบิดแล้วยังเจอน้ำเน่า
เป็นไงล่ะ ไม่สะทกสะท้านใช่ไหมนี่เลย
ยังเจอมนุษย์ชักโครกอีกอ่ะเนี่ย
เอาน้ำส้มไปกินต่อ
อ๋อไปนะโอ้
<laughs> ว้าวสาใจจุงเบยวันนี้สะใจนี่แน่นี่แน่
โอ้อย่ามาตามมาหลอกมาหลอกกันนะ โอ้
อ้าวไปซะละ
อะไรเนี่ยทำไมโหดจุง
ว่าแย่จังไม่น่าหนีไปได้เลยเดี๋ยววันหลังก็ต้องเตรียมแผนการชั่วร้ายมาแกล้งอ้อมต่อซะแล้ว เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมน้องส้มน่ารักไหมนี่แน่เอาละครับถ้าอย่างนั้นวันนี้พี่เคนก็ขอแกล้งอ้อมไว้แค่นี้กันนะถ้าน้องๆคนไหนชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะวันนี้ไปก่อนละครับบ๊ายบาย